ข้อต่อมาสิ่งที่ห้ามมีในห้องนอนเลยคือห้ามมีโถส้วมพุ่งชนมาที่เตียงนอน ฉะนั้นตัวนี้จะคอยทิ่มแทงคุณทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องความรักเรื่องงานนั่นเอง ตัวโถส้วมพุ่งชนหลักๆให้ไปใส่ใจเรื่องสุขภาพก่อนเพราะฉะนั้นโถส้วมพุ่งชนเตียงนอนส่วนไหนระวังสุขภาพส่วนนั้นฉะนั้นไม่ว่าโถส้วมจะอยู่ไกลแค่ไหนหลักการเดียวกันเลยนะโดนยิ่งไกลยิ่งเบายิ่งใกล้ยิ่งแรงฉะนั้นไม่มีดีที่สุดคือไม่มีโถส้วมพุ่งชนมาที่เตียงนอน ต่อมาข้อที่หกก็คือห้ามมีประตูตรงเตียงนอนงั้นหลักการเหมือนกับเรื่องโถส้วมเลย ประตูตรงส่วนไหนของเตียงนอนระวังสุขภาพส่วนนั้นแต่บอกเลยว่ารุนแรงกว่าโถส้วมนะ ฉะนั้นจุดนี้หลายบ้านเลี่ยงไม่ได้ด้วยพื้นที่ในการวางผังวางแปลนเนี่ยมันไม่สามารถหลบประตูได้เลยฉะนั้นจุดนี้บอกเลยคือทำใจ มีเคสหนึ่งผมไปตรวจฮวงจุ้ยแต่ห้อง master เขาวางเตียงยังไงก็ตรงประตูห้องนอนเนี่ยวางยังไงเนี่ยเตียงหลบไม่ได้เลยยังไงก็ต้องตรงประตูแล้วบังเอิญว่าโครงการนั้นผมเคยไปจัดให้กับเพื่อนเขาน่าจะเป็นคนรู้จักอยู่ในโครงการเดียวกันเพราะฉะนั้นผังบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเคสนั้นก็แอบถามนะระหว่างตรวจก็มีแบบพิมพ์ไลน์ไปถามว่าเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเคสนี้กับเคสที่ผมเคยตรวจผ่านแล้วผมก็บอกให้ไปนอนห้องด้านหลังดีที่สุดเพราะเตียงนอนตั้งได้ไม่ตรงประตูตอนแรกก็แอบไม่เชื่อก็เลยแอบไลน์ไประหว่างคุยตรวจงานกันว่าจริงไหมนู่นนี่นั่นหรืออะไรไม่ไม่รู้แหละสุดท้ายได้คำตอบมาคือเคสที่ผมตรวจก่อนแล้วตรวจเรียบร้อยแล้วก็แอบดื้อสุดท้ายคือเจอจริงคือเรื่องสุขภาพเคสนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะจะทำตามหรือไม่ทำตามอันนี้แล้วแต่ก็มีแอบถามเหมือนกันเพราะสุดท้ายห้อง master ไม่ได้อย่างที่บอกคือสุขภาพสำคัญที่สุดบางคนไม่เข้าใจ เจอเยอะเลยในกรณีที่มีประตูตรงเตียงนอนอันนี้เป็นประตูเนี่ยแล้วตัวเตียงตอนตั้งฉะนั้นหลายๆเคสก็มักจะเอาตู้หรือทำฉากหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เอามากั้นไว้ระหว่างเตียงกับประตูบอกเลยว่าจุดนี้ถ้าพื้นที่คุณเล็กแล้วมีลักษณะการทำแบบนี้บอกเลยว่ายิ่งเสีย เสียในเรื่องอะไรนะในส่วนของการแก้ในส่วนของการกั้นระหว่างประตูกับเตียงนอนสิ่งที่กั้นผมไม่สนใจสนใจเดียวคือเมื่อไหร่ที่คุณกั้นแล้วลมลอดผ่านใต้พื้นได้หรือเปล่า ถ้าลมยังลอดผ่านใต้พื้นได้นั่นไม่ได้เป็นการแก้ และความสูงปิดคลุมความสูงของประตูหรือเปล่างั้นดูสองอย่างหนึ่งคือดูลมถ้าลมยังลอดผ่านสิ่งที่คุณมากั้นระหว่างเตียงกับประตูก็ไม่ได้แก้อะไรสองความสูงของสิ่งที่กั้นสูงเลยกรอบประตูหรือเปล่าถ้าทำได้มันต้องขึ้นกับว่าพื้นที่ห้องนอนคุณต้องใหญ่พอถ้ากั้นได้ถูกต้องหรือกั้นผิดก็แล้วแต่แต่ห้องอับเบียดทางเข้าห้องน้ำหรือเบียดการใช้งานตัวเตียงนอนก็เสียอีกเด้งหนึ่ง งั้นจุดนี้คือต้องดูว่าพื้นที่คุณกว้างพอไหมถ้ากว้างพอใช้วิธีการหาอะไรมาตั้งกั้นได้แต่ถ้าพื้นที่เล็กบอกเลยว่าแย่ย้ายเตียงหลบดีที่สุดฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะหาตู้มากั้นหรือจะทำฉากหรืออะไรก็แต่พื้นที่ต้องกว้างพอเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องมีพื้นที่ช่องทางเดินในการเข้าห้องน้ำอย่างน้อยเมตรครึ่ง หนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่งกำลังดีถ้าเล็กกว่านี้คือไม่สวยละ จริงๆเมตรหนึ่งผมก็มองเล็กไปประมาณเมตรครึ่งอ่ะเมตรครึ่งถึงสองเมตรกำลังสวย ต่อมาข้อที่เจ็ดสิ่งที่ห้ามมีเลยคือการขยับเตียงโดยที่ไม่มีฤกษ์หลักการในตัวของการขยับเตียงนอนเนี่ยไอเนี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องมีฤกษ์ในการขยับปีชงที่ศูนย์ห้ามทำดังนั้นตัวเนี้ยยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณมีการขยับจากหันซ้ายไปขวาหรือจะจะย้ายจากจุด A ไปจุด B หรืออะไรก็แล้วแต่จำไว้เลยการขยับเตียงต้องมีฤกษ์แต่อีกจุดหนึ่งจุดที่สองคือหลายคนพลาดคือการเปลี่ยนผ้าปู ถ้าคุณมีตัวเตียงแล้วมีฟูกรองคุณสามารถเปลี่ยนผ้าปูเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าคุณนอนพื้นไอ้นี่แหละที่หลายคนพลาดเพราะเมื่อไหร่ที่คุณขยับฟูกยกฟูกขึ้นมานั่นคือการขยับโดยที่ไม่มีฤกษ์แล้ว วิธีแก้แต่ต้องมีฤกษ์นะในการแก้คือคุณไปหาแผ่นยางกันลื่นก็ดีเอามาปูรองไว้ก่อนเอาที่มันไม่สามารถขยับได้อะเอามาปูรองแล้วก็เอาฟูกมาตั้งทับลงมาถ้าคุณนอนพื้นไม่ผิดแต่หาอะไรมาลองแล้วก็เอาฟูกมาตั้งงั้นเวลาคุณเปลี่ยนผ้าปูคุณยกเปลี่ยนได้ตามชอบเลยงั้นตัวที่เอามาลองเนี่ยห้ามขยับที่เหลือตัวเตียงห้ามมีล้อไม่มีลิ้นชักได้ยิ่งดี งั้นถ้าใครมีเป็นลิ้นชักโน่นนี่หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากเก็บของบอกว่าเฮ้ยพื้นที่ไม่มีเลยพื้นที่จำกัดให้เก็บของได้แต่ควรที่จะเป็นสิ่งของที่แทบจะไม่ค่อยเอาเลยไม่ค่อยไปหยิบมาเลยอาจจะแบบปีละครั้งหรือเก็บลืมไปเลยแบบนี้ได้แต่ถ้าบอกต้องหยิบเอามาใช้ทุกวันทุกอาทิตย์แบบนี้ไม่ควรที่เหลือตัวเตียงที่เป็นขาแล้วมีพื้นที่ด้านล่างโล่งห้ามเก็บของใต้เตียงจุดนี้จะทำให้เรื่องสุขภาพเสียดังนั้นจุดนี้ตุ่มเสี่ยงที่สุดคือระวังเรื่องแท้งมีลูกยากการขยับเตียงโดยที่ไม่มีฤกษ์หรือการเก็บของใต้เตียงที่มันดูรกสกปรกหรือมีการขยับเคลื่อนไหวใต้เตียงอยู่บ่อยๆจะทำให้สุขภาพเคลื่อนซึ่งจุดที่เห็นง่ายสุดคือแท้งนั่นเองนะครับอ่ะต่อมา ข้อที่แปดหัวเตียงห้ามมีความรกสกปรกหรือสิ่งที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้หรือแม้แต่โคมไฟก็ไม่ควรมีอยู่หัวเตียงนอนฉะนั้นสิ่งที่เคลื่อนไหวมีอะไรฮะพวกนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหรือจะเป็นอนาล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไม่ควรมีบนหัวเตียงนอนแต่ข้างหัวเตียงนอนมีได้นะ ฉะนั้นหัวเตียงห้ามมีงั้นยิ่งเกลี้ยงยิ่งโล่งยิ่งดีส่วนข้างหัวเตียงมีโต๊ะข้างหัวเตียงมีโคมไฟข้างหัวเตียงมีนาฬิกาข้างหัวเตียงได้เลยฉะนั้นตัวเตียงโดยเฉพาะหัวเตียงเป็นแบบทึบดีที่สุดไม่มีช่องเก็บของไม่มีโน่นไม่มีนี่ดีที่สุดหรือมีก็พยายามไม่เก็บอะไรเลยส่วนนี้คือจะส่งผลเกี่ยวเรื่องสมองเครียดคิดหนักหรือรวมไปถึงเจ้านายไม่เห็นหัวในส่วนเรื่องงานนะครับ